เอาแล้วครับพี่น้อง ขึ้นโครงไว้เรียบร้อยแล้ว โครงเรียบร้อยแล้ว โคกหนองนาโมเดล คนที่บาทที่นี่เอาเด้อบาท ลุงพวนพาแซ่บ บ่อบาดาลโซลาร์เซลล์ครับ ให้อาหารปลายามกลางเว็น ปลาปากนา ปลานิล ลูกปลานิลน้อยหลายครับ ลูกปลาปากนาก็มีเด้ บ่ได้ทันได้สระดอกครับ น้ำตัวนี้ยังอยู่ประมาณเมตรหนึ่ง <laughs> เอา เอา กินเข้าไป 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 อันนี้มาเล่นนากับเบิ่งอาหารให้กินกันนะวะนะ ยังหลายอยู่พี่น้อง มันออกลูกออกหลานนำตัว นั่น พุ้น โอ้ โอ้ ไป เดี๋ยวอาหารเม็ดน้อยมาให้ หนุกหนาน หนุกหนาน ปลาปากนา ปลาปากนา ปลาตะเพียนนั่นล่ะ สองมื้อกินอีก สองมื้อมาเทื่อนึง ปีนี้น้ำบ่แห้งแน่ ว่ามีบ่อโซลาร์เซลล์แล้วครับ ไป ขึ้น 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 โซลาร์เซลล์ครับ น้ำด้วยพลังแสงอาทิตย์ ว่าซั่นนะครับ หม่องตั้งแผง ตัวนี้ก็ตั้งถังขึ้นครับ สูง 8 เมตร ไปก่อนครับ บ้าน ปลา ปลา ปลาสลิด สลิดก่อน กลับบ้านทอดกินปลาบาดนี้ โอ้ย ไข่อยู่ แซ่บแท้ แซ่บแท้ ไป กลับบ้าน กลับบ้าน ปลาสลิดครับ ปลาสลิด แซ่บแท้ มื้อนี้ไป รู้สึกอยากกินข้าวแล้วพี่น้องมื้อนี้ ทอดแซ่บๆ น้ำมันเลย บ่ได้ห่อข้าวมานำ <laughs> กลับไปกินบ้าน <laughs> ไป เข้าบ้านก่อนครับพี่น้อง